สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะมาเริ่มการใช้งานโปรแกรม ScratchJr กันค่ะ ที่คุณครูเคยให้นักเรียนโหลดโปรแกรมนะคะ แล้วก็ศึกษาคู่มือในโปรแกรมนะคะ ศึกษาคู่มือการใช้ในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเริ่มใช้งานกันนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะกดไปที่สัญลักษณ์ของโปรแกรมนะคะ ที่เป็นพื้นสีฟ้าแล้วก็มีสัญลักษณ์หน้าแมวสีเหลืองนะคะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ หน้าจอแสดงผลโปรแกรมเนี่ยจะเป็นในลักษณะของแนวนอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนดูในลักษณะของนักเรียนหมุนโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะคะ จากนั้นนะคะให้กดที่รูปบ้านนะคะ ค่ะ ในหน้าจอนะคะ ถ้าอย่างของคุณครูนะคะ ของคุณครูจะมีโครงงานหนึ่งขึ้นไว้นะคะ ก็คือคุณครูเคยสร้างไว้แล้วนะคะ ของนักเรียนจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะ ให้นักเรียนเริ่มสร้างนะคะ ให้กดที่เครื่องหมายบวกค่ะ จากนั้นเราจะพบกับตัวละครที่มาพร้อมกับโปรแกรมเลย ก็คือตัวละครแมวนั่นเองนะคะ ทีนี้เราตอนนี้ฉากของเราอะนะคะ จะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเพิ่มฉากนะคะ โดยให้นักเรียนกดไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นรูปสีฟ้านะคะ ท้องฟ้าสีฟ้าแล้วมีต้นไม้สีเขียวนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อทำการเลือกฉากหรือพื้นหลังให้กับตัวละครนะคะ ให้นักเรียนเลือกตามที่นักเรียนต้องการนะคะ อ่า คุณครูเลือกให้น้องแมวอยู่ที่ ฉากนี้แล้วกัน แล้วเราก็สามารถเลื่อนนะคะ เคลื่อนที่น้องแมวโดยการเอานิ้วนะคะ จิ้มที่ตัวแมวนะคะ ในที่นี้คุณครูจะให้แมวเลื่อนมาอยู่บนถนนนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำการใส่คำสั่งให้น้องแมวกันนะคะ โดยครั้งนี้นะคะ เราทำเป็นครั้งแรกนะคะ คุณครูก็จะให้เป็นในลักษณะของคำสั่งง่ายๆก่อนนะคะ คือเคลื่อนที่นะคะ ในปุ่มสีน้ำเงินนะคะ เราลองมาให้น้องแมวนะคะ เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าในลักษณะของน้องแมวก็คือเดินขวานั่นเองนะคะ สังเกตคำสั่งนะคะ จะมีเลขหนึ่งอยู่นะคะ เราคลิกที่ตัวเลขหนึ่งนะคะพอเราคลิกที่ตัวเลขหนึ่งตรง อ่านะคะ พอเราคลิกที่ตัวเลขหนึ่งจะมี ปุ่มตัวเลขนะคะ แป้นพิมพ์ตัวเลขขึ้นมาให้ทางด้านขวานะคะ เดี๋ยวคุณครูลองเปลี่ยนนะคะ จากหนึ่งเป็นห้านะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูเวลาเราคลิกที่คำสั่งนะคะ อ่า แมวก็จะเดินนะคะ จะเคลื่อนที่ไปแบบนี้นะคะ เราเอาแมวกลับมาที่เดิมก่อนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะให้แมวนะคะ เดินไปปุ๊บ แล้วให้แมวพูดคำว่าสวัสดีนะคะ ไปที่กลุ่มคำสั่งสีม่วงค่ะ แล้วเราก็เอาคำสั่งแรกเห็นคำสั่งไหมคะ มีคำว่าสวัสดีอยู่นะคะ อ่ะ เอาไปต่อด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะให้เดินก่อนแล้วค่อยพูดนะคะ อ่า คำสั่งบล็อกคำสั่งจะต่อกันในลักษณะเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ ให้นักเรียนคลิกตรงคำว่าสวัสดีนะคะ ก็จะมีแป้นพิมพ์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ สวัสดีนะคะ แล้วให้พิมพ์เพิ่มไปว่าฉันชื่อ แล้วตามด้วยชื่อนักเรียนนะคะ จุดจุดอ่า ในที่นี้ครูพิมพ์ชื่อคุณครู ขอให้นักเรียนใส่เป็นชื่อจริงนะคะ เพราะคุณครูจะตรวจให้คะแนนจากชื่อที่แมวพูดออกมาเป็นชื่อจริงของนักเรียนนะคะ อ่า สวัสดี ฉันชื่อสันทราย โอเค อ่า ทีนี้เราลองกดคำสั่งดู เห็นไหมคะ สวัสดี ฉันชื่อสันทราย แต่ทีเนี้ยเรา เราต้องกดที่คำสั่งใช่ไหมคะ ถึงจะเล่น ทีนี้เราจะไปเลือกคำสั่งสีเหลืองนะคะ แล้วก็เอาธงเขียวมาวาง ธงเขียวคืออะไร ธงเขียวก็คือ อ่า ถ้าเราใส่ธงเขียวแล้วเราสามารถกดที่ธงเขียวข้างบนได้นะคะ มันก็จะเล่นอัตโนมัติให้เรานะคะ หรือนักเรียนจะเห็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ มุมบนซ้ายมือตรงประมาณกลางๆหน้าจอนะคะ อ่า สี่เหลี่ยมสีขาวอันแรกที่มีที่มีเหลี่ยมมุมนะคะ ถ้าเรากดก็คือการแสดงผลเต็มหน้าจอ แล้วถ้าเกิดเรากดธงเขียว อ่า ตัวละครก็จะเล่นแบบนี้นะคะ ทีนี้วิธีการส่งงานนะคะ ก็มีหลายรูปแบบให้นักเรียนเลือก แล้วแต่นักเรียนสะดวกนะคะ ครูย้ำนะคะว่าแล้วแต่นักเรียนสะดวกนะคะ ถ้าใครนะคะที่มีโปรแกรมอัดหน้าจอในมือถืออยู่แล้วแบบของคุณครูนะคะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ ก็จะมีโปรแกรมติดมากับเครื่องอยู่แล้วนะคะ ก็นักเรียนสามารถกดอัด วิดีโอหน้าจอนะคะ แล้วก็กดธงเขียวนะคะ ให้เล่นแบบนี้ แล้วก็อัดส่งคุณครูมา หรือใครจะอัดที่หน้านี้ด้วยนะคะ อัดอัดที่หน้านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณครูก็จะได้เห็น บล็อกคำสั่งพร้อมกับผลลัพธ์ไปด้วย นักเรียนก็กดธงเขียว แล้วก็อัดวิดีโอส่งมานะคะ หรือถ้าใครไม่มีโปรแกรมอัดหน้าจอ นักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาส่อง แล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งคุณครูได้นะคะ หรือนะคะ หรือช้อยที่สามคือไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่มีโปรแกรม ไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องนะคะ ก็ให้นักเรียนแคปหน้าจอหน้านี้นะคะ แคปหน้าจอให้คุณครูเห็นทั้งผลลัพธ์ แล้วก็ให้คุณครูเห็นทั้งคำสั่งที่นักเรียนใส่นะคะ แล้วก็แคปเป็นภาพ แล้วก็ส่งคุณครูมาก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับนักเรียนป สี่ สัปดาห์นี้นะคะ ก็ให้นักเรียนฝึกทำแค่นี้นะคะ แล้วก็ส่งคุณครูมานะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ หรือถ้านักเรียนทำได้ตามที่คุณครูบอกแล้ว นักเรียนสามารถใส่คำสั่งอื่นๆเพิ่มเติมมาก็ได้นะคะ ลองทำดูนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ